สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืน ขอพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ยขุด ได้ของดีครับ เดินผ่านกำลังจะเข้าไปหอฝรั่งก็เลยว่า ของดีช่วงท้ายฤดูครับ ก็จุลินทรีย์ผมน่าจะหมดแล้วคราวนี้ เดี๋ยวผมจะต้องทำเพิ่มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไว้หมักพวก ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอะไรพวกนี้นะฮะก็อันนี้จะเป็นวัตถุดิบชั้นดีนะครับ ก็คือ จุลินทรีย์บาซิลัสนั่นเองที่ ผมเอามาแชร์คราวนี้หลายคนนะครับช่วงนี้ ก็ส่งมาสอบถามผมว่าเราจะหาจาวปลวกเนี่ยเราจะหายังไงนะครับให้มันได้ที่แบบเขาเรียกว่ามันเป็นจาวปลวกแบบนี้จริงๆเนี่ยครับจาวปลวกแบบนี้นะครับจาวปลวก มันจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าหยัก เป็นหยักๆสมองนะครับผมเรียกมันอย่างนั้นเนาะมันจะคล้ายอย่างนั้น คราวนี้คือว่าเวลาเราไปหาน่ะเราจะ ชอบไปได้ที่เขาเรียกว่ามันเป็น ปลวกเล็กอะครับปลวกเล็กมันจะไม่มีนะครับแต่สำหรับ การหาปลวกที่มันเป็นเขาเรียกปลวกใหญ่ ปลวกที่ มันจะสร้างจอมหรือว่าดันดินขึ้นมาเป็นแบบนูนๆอย่างเนี้ย คือแบบนี้มันจะมีรังมันอยู่ข้างในนะครับซึ่งรังมันเองเนี่ยเขาจะเรียกว่ามันมีจุลินทรีย์ที่มัน ปลวกเนี่ยมันสร้างขึ้นมานะครับอยู่ที่รังมันเนี่ยเดี๋ยวให้กล้องให้เห็นกันชัดๆเลย ให้เป็นมาโครเนาะเห็นไหมครับจุลินทรีย์มันจะออกเป็นดอกเห็ดขาวๆ ก็มีหลายคนถามบอกว่า เอาไปทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเห็ดเหรอ ผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวนี้มันเอาไปทำแล้วมันเกิดเห็ดยังไงเพราะว่าส่วนใหญ่ของผมเนี่ยจะเอาไปไว้ราดรถเรียกว่า โคนต้นไม้บ้างนะครับใน เวลาหลังจากที่เราหมักแล้วเนี่ยก็คือว่าประโยชน์มันก็คือเร่งการย่อยสลายทุกอย่างที่เป็นพวก อินทรีย์วัตถุทั้งหลายนะครับ ไอจุลินทรีย์บาซิลัสตัวนี้มันจะไปทำย่อยสลายแล้วมันก็จะทำให้ พวกเศษอินทรีย์วัตถุต่างๆเนี่ยปลดปล่อยคายธาตุอาหารออกมาพืชก็จะได้เป็นธาตุอาหารจริงๆเราไม่ได้ประโยชน์จากบาซิลัสโดยตรงที่จะเป็นธาตุอาหารนะครับบาซิลัสเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องย่อยสลายนะครับเร่งการย่อยสลายก็คือว่ามันไปย่อยสลายอินทรีย์วัตถุแล้วก็ทำให้อินทรีย์วัตถุเนี่ยกลายเป็นธาตุอาหารของต้นไม้เนาะคราวนี้มาดูกันว่าไอ้ที่ หากันแล้วไม่ค่อยเจออย่างที่ผมหาเนี่ยคือ ดินเนี่ยมันจะเป็น ดันเป็นเนินๆขึ้นมานะครับ มันจะเป็นเนินๆขึ้นมา ซึ่งเราต้องขุดไปลึกพอสมควรนะครับ จากที่ผมขุดเนี่ยที่แรกผมก็จอบมา แข็งมากนะครับ มันสะท้านมากเพราะว่าอะไร หน้าฝนมันหมดไปแล้ว เราต้องรีบมาเอาช่วงที่ว่าเป็นช่วงฤดูฝนจะดีที่สุด แต่อีกอันนึงนะครับ การดูว่า อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนอย่างเงี้ย มีสมาชิกส่งมาเป็นปลวกเล็ก แต่มันจะขึ้นเป็นจอมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้มีอยู่รังนึงนะครับ ที่ผมงัดไว้ แบบเนี้ยมันจะขึ้นเป็นจอมเล็กๆ พี่ๆหรือเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ไม่ต้องไปขุดให้เสียเวลา เพราะว่าไอ้พวกนี้มันไม่มีหรอกรังที่มันจะมาให้เราทำแล้วก็ เวลาเราไปหมักเป็นจุลินทรีย์อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีจุลินทรีย์นะครับ ซึ่งไอ้ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ มันก็เลยคือเรียกว่ารังปลวกแหละ แต่ว่ารังปลวกพวกนี้ปลวกเล็กเนี่ยมันจะไม่มีเขาเรียกน้ำลายหรือว่าอะไรของปลวกนี่แหละ ที่ผมเอามาให้ดูเป็นเหมือนสมองอะ แบบนั้นอะ จะเป็นจุลินทรีย์ที่จะเอาไปเขาเรียกว่าเป็นหัวเชื้อได้ แต่ว่าแบบนี้มันมีแต่ตัวปลวกนะครับ ก็คือไม่สามารถที่จะเอาไป ทำให้เกิดเป็นจุลินทรีย์ได้นะครับ ก็แบบนี้ไม่ต้องเอาไปให้เสียเวลานะครับ หมักยังไงมันก็ไม่ขึ้นนะครับ ก็จะเป็นจอมที่มันจะขึ้นเป็นจอมเล็กๆสังเกตง่ายๆคือไอ้จอมใหญ่เนี่ยดินมันจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย ถ้าเราเทียบกันเนี่ยดินจะ เป็นเงี้ยเขาจะดันขึ้นมาเรื่อยๆส่วนจอมแบบนี้จะเป็นจอมดำๆไม่มีนะครับ อันนี้ขนาด มันอยู่ในสายเขาเรียกว่าอยู่ใต้ดิน ผมก็ไล่ตามมา ผมเอาจากข้างนอก เข้าไปข้างในนะครับ ก็คือไล่หาจาก ข้างนอกเข้าไปข้างในเนี่ย จะเห็นได้ว่า มันก็จะมีจุดเนี่ย สายเขาเรียกทางของปลวก มันก็จะมีพวก เจ้าปลวกเนี่ย อยู่ตลอดแนวดินเลย เราก็สามารถที่จะขุดไล่เอาไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะเป็นก้อนนี้เดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปบีบย่อยให้มันเป็น เอาไปผสมกับข้าวสุกนะครับ เหมือนขั้นตอนที่ผมเคยบอกนะครับ อันนี้ก็จะมาดูว่านี่เราหาไว้ แค่ขุดเนี่ยบริเวณนิดเดียวนะครับ ก็ได้มาครึ่งถังละ อันนี้ผมจะไปหมักกับถังประมาณ100 ลิตรนะครับ แล้วก็ จะทำเป็นล็อตใหญ่เลยรอบนี้ก็คือว่า ถ้าเราได้เยอะเนี่ยอาจจะใส่เป็นถังน้ำเงินถัง200 ลิตรไปเลยอ่ะ ใช้เป็นแบบปีเลยใช้เป็นปีเลยนะครับ เพราะว่า ตัวนี้เป็นของดีนะครับ ก็ เอาเทคนิคการหาจาวปลวกมาฝากกันก็จะประมาณนี้ ซึ่งการหาเนี่ยอย่าไปทิ้งให้มันแห้งนะครับ ยิ่งทำสดเท่าไหร่ เชื้อจะยิ่งเดินดีที่สุดนะครับ และส่วนผสมตรงนี้ก็คือบอกไว้ก่อนว่า จาวปลวก1โลข้าว3โลหมักทิ้งไว้3วันพอเชื้อเริ่มเดินเติมน้ำครับ ประมาณ15ลิตรเราก็จะได้หัวเชื้อเป็น หัวเชื้อจาวปลวกเข้มข้นก็ประมาณนี้นะครับส่วนวิธีใครถ้า อยากดูวิธีการทำจาวปลวกน้ำก็หาได้จากในช่องเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ผมต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ สมาชิกใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาดูก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไว้นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ